นิทานมงคล 38 ประการ มงคลที่ 27 มีความอดทน นิทานเรื่อง นกกระจาบเจ้าปัญญา นานมาแล้วยังมีนกกระจาบตัวหนึ่ง บินมาถึงหมู่บ้านที่นายพรานดักนกขายอาศัยอยู่ นกกระจาบไม่ทันระวังตัวจึงติดกับดักของนายพราน ไม่นานก็มีนกตัวอื่นๆจำนวนมากบินมาติดกับดักเช่นเดียวกัน เมื่อนายพรานมาถึงก็จับเอานกทั้งหลายไปขังรวมกันไว้ในกรง แล้วเลี้ยงดูด้วยอาหารอย่างดี บรรดานกตัวอื่นๆพากันกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย แต่นกกระจาบไม่ยอมกินอาหาร เพราะคิดว่าหากเรากินอาหารจนอ้วนพีแล้ว นายพรานก็จะนำเราไปขาย เพราะฉะนั้นเราจะอดอาหารให้ผอมโซ ทุกวันนกที่กินอาหารจนตัวอ้วน ก็ถูกนายพรานจับไปฆ่าทำอาหารบ้าง นำไปขายบ้าง นกกระจาบจึงกล่าวกับนกตัวอื่นๆว่า หากท่านไม่อยากถูกฆ่า ก็จงอดอาหารเหมือนเราเถิด นกที่เชื่อคำของนกกระจาบก็พากันอดอาหารตาม หลายวันต่อมา นกที่ยอมอดอาหารจนผอมโซ ก็เริ่มทนไม่ไหว จึงร้องขอกับนกกระจาบว่า ท่านนกกระจาบ เราควรกลับมากินอาหารเถิด ไม่เช่นนั้นจะตายเป็นแน่แท้ นกกระจาบจึงกล่าวว่า ขอให้พวกท่านอดทน พรุ่งนี้พวกเราจะรอดตาย จงเก็บแรงเอาไว้บินเถิด ครั้นรุ่งเช้า นกกระจาบจึงออกอุบายว่า พวกท่านจงนอนนิ่ง แกล้งทำเป็นตาย เรารับรองว่าท่านจะรอดตาย เมื่อนายพรานมาถึงก็เปิดกรงจับเอานกกระจาบและนกที่แกล้งตายเหล่านั้นไปทิ้ง เมื่อได้โอกาส นกกระจาบก็ส่งสัญญาณแก่นกทั้งหลาย รีบบินหนีเถิดพวกเรา นกทั้งหลายจึงรวบรวมกำลังโผบินจากไป และพากันออกหาอาหาร ไม่นานก็กลับมามีร่างกายที่สมบูรณ์ปกติดังเดิม บรรดานกทั้งหลายจึงยกย่องให้นกกระจาบเป็นผู้นำฝูงสืบมา เพราะมีปัญญาและความอดทนจนพาพวกตนรอดพ้นภัย
หากน้องๆชอบคลิปนี้ล่ะก็ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆเข้ามาชมกันเยอะๆนะ กดไลค์กด Subscribe ไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Skybook Channel นะจ๊ะ